คำถามเขียวเขียวแปลแปลกับมัน มึงคำถามนี่นะไอ้รูปหล่อเนี่ยนะไอ้รูปหล่อนี่ เชื่อใจไอ้นี่ร้อยหนึ่ง one hundred percent ให้เท่าไหร่ to me to me for เขียว อ่าให้เขียวเท่าไหร่ one hundred percent my friend อ่าเขียวถามดิถามมันดิคุยดิยังไง
对
อืม မင်း
เออให้เท่าไหร่
အော်ယုံကြည်မှုတစ်ရာရာခိုင်နှုန်းမှဆိုရင်ဘယ်လောက်ပေးလဲတဲ့အဲအဲ့ဒါလို့
အဲတစ်ရာရာခိုင်နှုန်းပြည့်လို့
เขาบอกร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แล้วขำทำไม
มันดีอ่ะ
ให้ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วสมมุติว่า มันเป็นเกมที่ว่า กูชี้ ไอ้เขียวสัก เองยังจะไว้ใจอยู่ไหม อ่าเขียวถามเพื่อนอย่างเงี้ย
တကယ်လို့ သူကသူထောက်ပြမှာ ငါ
อ่าพี่พี่ชี้ชี้เลยชี้
တက်တူထိုးတော့ ရှင် သူက
ไอ้เขียวสัก
ထောက်ပြမှာငါထိုးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တက်တူထိုးမယ်ဆိုရင်မထိုးရဲလား
ဘယ်လိုတတူထိုးမှာ
မင်းကထိုးပေးမယ် သူကထောက်ပြမှာကွာအဲ့လိုအဲ့ဒါမင်းယုံယုံကြည်မှုရှိလားမငါအဲ့လို
ดูหน้ามึงไม่ค่อยไว้ใจเพื่อนมึงแล้วนะ
ဘာဒီဆောက်လို့လာလဲ
กล้าไหม มันว่าไง
อืมရဲလား
မလို့လဲတက်တူထိုးမှာ
အဲတကယ်လို့နင်တက်တူထိုးပေးမယ်ကွာ သူကနင်ငါထိုးပေးမယ်ငါထိုးပေးမယ် သူကထောက်ပဲထောက်ပြမယ်အဲ့လိုမထိုးရဲလား
กล้าไหม
အဲ့ဒါတော့ယုံကြည်မှုဖြစ်မရှိဘူးလို့
เขาบอกไม่ไว้ใจนางไม่ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจ
เรื่องนั้นไม่ไว้ใจ
ไอ้เขียวสักได้
အဲကျွန်တော်မ ထိုးလို့ ရှိရင်တော့
กล้ากล้ากล้าให้เขียวสักไหมกล้าอ่ะกล้าให้เขียวสักไหม
ရ
อืมถ้าเป็นเท้าเขาว่ากล้าสักกล้าให้สัก
อ่ะกล้าไหมถามถามเลย
ถ้าเป็นเท้าถ้าเป็นที่เท้าเขากล้าให้สัก
หืม นี่ ลงสีอกอกไหมนกฮูกไหมมาเขียวลงสีไหม
อืม
สีแดงเดี๋ยวพี่ชี้ให้ว่าตรงไหนลงตรงไหนไม่ลง ลองไหม
ลองดูไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็ <laughs> เดี๋ยวมันก็ลองอ่ะ
ใคร มึงคุยกับกูเนี่ยถามมันทำไมล่ะมันไม่ไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นอยู่แล้ว
ไม่กล้า
กล้าไหม
เย่ละ
เชื่อใจเพื่อนไหม
အဲ
ယုံကြည်မှုရှိလားမင်းကထိုးပြီးမှအဲ့ဒါမှစီဖြစ်ပြီးမှစီဝါ
ตายแล้วพี่เวียตายแล้ว ตายแล้วพี่
ไหนบอกว่าไว้ใจกันร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่เชื่อใจกันเลย
one o one
ว้าว
เปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
อืม
เขียวยังไง
ไม่ใช่แล้วนะ
ตกลง
ไม่ไว้ใจกันเลย
ไม่ไว้ใจกันเลย
อืม
อืมไม่ได้เรื่องเลยกูก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันไหนดูขาเลยไหนขอดูไอ้ที่มึงทำไว้หน่อยดิ
เนี่ย
อือหือคนหน้าไว้ ขาม เนี่ยยังไง เอาอะ
ไม่เอาละ
ไม่ไหวเหรอ
ဒီကဒီနိုင်တော့
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่
ခိုင်
ถามถามเลยตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ให้ความไว้ใจให้เท่าไหร่
အခုတရားလုံးမနဲ့ယုံကြည်မှုဘယ်လောက်ဘယ်လောက်ပေးလဲလဲ
ဘာလဲဒီတက်ရနေရ
အဲ
တက်ရနေရ
ယုံကြည်မှုမရှိဘူး
တော့ဒီ
เออ
မပေးဘူးလို့
ไงวะเหลือ
ဟိုမိမိความไว้ใจ
ไม่เหลือแล้ว ไม่ได้วะแค่ตรงนี้เอง
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ มาแวะสังสรรค์นะครับกับน้องคนที่แวะมา อ่า ทำการ เรียกอะไรดี modify แล้วกันนะครับว่าถามผลแล้วก็โอเคเรียบร้อยดีนะครับนะแต่เราไม่ได้เปิดเผยผลนะครับอันนี้เป็น น้องมาขอให้ทำนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับนานๆทำทีก็ดีเหมือนกันนะครับฟื้นฟื้นฟูวิชานะครับ ก็ แต่เจกพูดแค่นี้ถ้าคนรู้ก็รู้นะครับคนไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไปก็เหมือน mini heart อะครับ mini heart อะใครยื่น mini heart ให้อย่าไปดมนะครับ มันเอามือเการูตูดก่อนนะก่อนจะมา mini heart ให้คุณน่ะเนี่ย มันเอามือเการูตูดก่อนนะก่อนจะมายื่นให้คุณน่ะคุณอย่าไปดมเนี่ยนะ เนี่ย mini heart เนี่ยแม่งน่ากลัวนะเจกจะบอกให้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมเจกมากาเสะนะครับนี่เขียวนะครับนี่ แล้วก็เพื่อนเขียวนะครับนี่ ลากันไปเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเรื่องขำๆของเราสามคนครับผม